นิทาน มดจิ๋วผู้สร้างเมืองในสวน กาลครั้งหนึ่ง ในมุมเล็กๆของสวนหลังบ้าน มีมดตัวหนึ่ง ชื่อว่ามดจิ๋ว เขาเป็นมดที่ตัวเล็กที่สุดในรัง แต่กลับมีหัวใจที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าก้อนดินที่เขาแบก และใหญ่กว่าภูเขาเล็กๆ ที่เขาอยากสร้างเสียอีก ทุกวัน มดจิ๋วจะยืนมองสวนกว้างใหญ่ ฟังเสียงลมพัดใบไม้ เสียงนกกระรอกร้องเจื้ยวแจ้ว แล้วเขาก็มักจะพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าพวกเรามีเมืองเล็กๆ อยู่ตรงนี้ ก็คงดีนะ เมืองที่มีถนนแคบๆ ทำจากรากหญ้า อาคารสูงเท่าก้อนกรวด ลำธารเล็กๆ จากหยดน้ำฝน และสะพานที่ทอดผ่านกลีบดอกไม้ มดตัวอื่นมักหัวเราะทุกครั้งที่ได้ยินความฝันของมดจิ๋ว เมืองในสวนเหรอ ว่าใหญ่ไปไหมมดจิ๋ว เรามดแค่ขนอาหารไม่ใช่ช่างก่อสร้างนะ แต่มดจิ๋วไม่เคยโกรธเลย เขายังคงยิ้ม และตอบกลับว่า ความฝันไม่ได้มีไว้ให้เชื่อทันที แต่มีไว้ให้ลงมือทำ แล้ววันหนึ่ง หลังฝนตกหนักทั้งคืน สวนหลังบ้านเต็มไปด้วยความชื้น หญ้าอ่อน และกลีบดอกไม้ที่ร่วงลงมาเหมือนงามากมายจากฟ้า มดจิ๋วเห็นโอกาส เขาเริ่มต้นด้วยการลากก้อนดินเล็กๆ มาก่อเป็นกำแพง เก็บกลีบดอกไม้มากลายเป็นหลังคาบ้าน ใช้รากหญ้าพันกันเป็นสะพานแสนสวย ช่วงแรกไม่มีใครสนใจ แต่เมื่อผลงานแรกของมดจิ๋วเสร็จ บ้านหลังเล็กๆที่งดงามและแข็งแรง มดตัวอื่นก็เริ่มหยุดมอง เอ๊ะ ทำได้จริง สวยจัง ให้เราช่วยไหม ทีละตัว ทีละนิด จากมดหนึ่งตัวกลายเป็นทีมมดทั้งรัง ทุกคนช่วยกันตามความถนัด มดแรงมาก ขนก้อนดิน มดคิดเก่ง ช่วยวางแผน มดช่างศิลป์ตกแต่งสีสันด้วยกลีบดอกไม้ และภายในไม่กี่วัน เมืองเล็กๆ ใต้ต้นมะลิก็ถือกำเนิดขึ้นจริง มีบ้านหลังเล็กสีชมพูจากกลีบกุหลาบ มีถนนเส้นเล็กที่ส่องประกายเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบ มีหอคอยที่ทำจากเปลือกถั่ว และมีลำธารจากหยดน้ำฝนที่ไหลเป็นสาย มดทุกตัวดีใจจนเต้นดุกดิก แต่ไม่มีใครสุขไปกว่ามดจิ๋ว หัวใจเขาพองฟูราวกับลูกโป่ง เพราะเขารู้ว่า เขาไม่ได้สร้างเมืองเพียงลำพัง แต่เขาสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้นในหัวใจของทุกมด และตั้งแต่นั้นมา เมืองในสวนแห่งนี้ก็เติบโตขึ้นทุกวัน ด้วยแรงเล็กๆของมดตัวจิ๋ว และพลังใหญ่โตของความฝันที่ไม่ยอมแพ้ ข้อคิดจากนิทาน แม้ตัวเราจะเล็ก แต่ความฝันของเราอาจใหญ่จนเปลี่ยนโลกได้ ลงมือทำคือก้าวแรกของทุกความสำเร็จ เมื่อเราเริ่ม คนอื่นจะตามมาช่วยเสมอ